สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับนะ มื้อนี้ก็อีมาแบ่งปันนะครับ สาระ เลี้ยง ว่าด้วยการ ซ่อมแคนเบื้องต้นนะครับซ่อมลูกแคนเบื้องต้น เมื่อมี การเสียเกิดขึ้นนะครับลูกได้ที่มันบ่ดัง นะครับเขาก็แกะออกมานะครับโดยมีไม้เฮ็ดไม้แปร เฮ็ดไม้แปรทอไอติมนะครับจากประมาณเท่านี้เนาะแบนๆไม้ไอติมนะครับแต่มีความยาวประมาณเท่านี้ นะครับ เราก็แกะออกมา ของผมของค่อย ใช้อันนี้แกะ นะครับ ค่อยๆแงะอันนี้ออก ขี้สูดออก ถอยขี้สูดออกมา แล้วก็แกะออกมานะครับ ในเต้าแคนนะครับแต่ละลูกมันมีเอี้ยงมั่งอ๋อขออนุญาตวาวถ่ายครับ ในเต้าแคนนะครับ หนึ่งลูกเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีรูอย่างนี้ นะครับ เมื่อยัดลงไปแล้ว มันก็จะอยู่ด้านนอก นะครับอยู่ทั้งฝั่งเต้าแบบนี้นะครับ การที่จะไม่ให้มันรั่วก็คือต้องมี ขี้สูดหรือรังขี้สูดรังผึ้งชนิดหนึ่งที่ไม่ต่อยนะครับแมงขี้สูดหรือชันโรงนั่นเอง นะครับอุดรูรั่วนะครับก็เหมือนขี้ผึ้งนั่นแหละ ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับเมื่อแกะออกมาแล้ว ในนี้ ก็จะมี นะครับ ลิ้นแคน แบบนี้นะครับ แกะออกมาแล้วมีลิ้นแคน ซึ่งเขาแทรกไว้เนื้อไม้เนี่ยนะครับแล้วก็ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมไว้ นะครับทำเป็นรูปสามเหลี่ยมไว้เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะทำให้ชัดซะหน่อย แบบนี้นะครับเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นเราจะทำอย่างไรอ๋อมันมีเขาเรียกว่าลูกแคนที่บากไว้แบบนี้นะครับเป็นรูเขาเรียกว่าโคมัน นะครับ เนี่ยนะเขาเรียกว่าโคนะครับบากไว้ อย่างนี้อันนี้ลูกแคนแตกนะครับ บากไว้เพื่อตั้งลำดับเสียงนะครับตั้งระดับเสียง ถ้ามันมีปัญหานั่นก็คือ ก่อนอื่นเลยเราใช้เข็ม นะครับสมมุติก็แล้วกัน อันนี้เข็ม นะ ผมจะสมมุติอันนี้เป็นเข็มก็แล้วกันนะครับ พยายาม เซาะ ตรงนี้นะครับตรงริมเนี่ย ตรงริมนะฮะ ตรงริมเนี่ย เพราะมันอาจจะมี เศษ ผงหรือเศษก้อนกรวดไปยัดตรงลิ้นนี้ได้นะครับ เอาเข็มเขี่ยออก นะครับ แล้วก็ลองเป่าดูดังไหม มันไม่ดังเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้กด ต้องกดด้วย ดังนะครับเมื่อซ่อมเสร็จแล้วก็ยัดเข้าที่เดิมนะครับ วิธีการยัดเข้าที่เดิม ก็ต้อง ถอดจากไหนนะครับนะลูกไหนก็ต้องจำให้ได้นะครับ ยัดลงไป
ยัดลงไปนะครับ สักครู่นะครับยากนิดหนึ่ง
อันนี้ แขนคือซ่อมไม่ได้แล้วฮะ ละเอียดหมดแล้วฮะ นะ คือแตกไม่มีชิ้นดีเลย นะเมื่อยัดเข้าไปแล้วจะเป็นรูปร่างอย่างนี้เราก็ ใช้นิ้วปิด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 นะครับ หลังจากนั้น เอา ไม้อุดรูข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงด้านนี้กดลงไปกดลงไปกดลงไปนะครับไม้เหลาให้เหมือนไม้ไอศกรีมนะครับแบนๆยาวขนาดนี้ นะครับ นะ เล็กกว่า2นิ้วนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แหละใหญ่กว่านิ้วชี้ผมนิดหนึ่งแต่ยาวขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มัน เขาเรียกว่ากระชับไม่ให้มีรูรั่วนะครับแล้วก็กดขี้สูตรหรือชันโลงเนี่ยเข้าไป กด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  นะครับกดครั้งนี้ก็กดกดเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ในกรณีที่ ซ่อมเร่งด่วน นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอก วิธีการนำไปซ่อมเมื่อไหร่จะไปซ่อมสักครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม